โอ้ ลื่นแล้ว ก็ขอสวัสดีครับอยู่กับผมนายหกล้อฮิโน่เขียวครับ ยังอยู่กับบ่อสายแปดครับบ่อที่ติดทรายดินทรายเยอะๆครับ ว้าเดี๋ยวถอยให้เขาก่อน ติดปะ เอาหน้าดินก็หมดแล้วครับดินทรายจะลงชั้นสองแล้วครับ เนื่องจาก ดันทุกเที่ยวครับดันอาจารย์กบดันให้ทุกเที่ยวเลย เป็นจากเที่ยวไหนแบบฟุกๆขึ้นได้เองครับ โอ้ดินทรายวิ่งลำบากกันมากครับบ่อนี้ อ้าว เอ็น พี อาร์ เสียเกอร์ อ่ะเดี๋ยวจะพาลงไปดูข้างล่างครับ วันนี้รถดำเหลือสามคันครับเสียแจ็คไปดูรถครับดูที่ชุมพลสุรินทร์นู่นแหละครับ ไปดูรถใหม่ มีงบประมาณอยู่ประมาณเจ็ดแสน เจ็ดแสนหก ประมาณนี้แหละครับ ก็เลยไปดูรถใหม่ไปเอารถใหม่เลย รถก็เลยเหลือวิ่งอยู่แค่สามคัน ก็จะมี เอ็น พี อาร์ ฮิโน่เขียว แล้วก็คิตตี้สีชมพูเสียเกม นู่นครับกำลังมา แต่เสียเกมไม่อยู่ครับเสียเกมไปธุระที่ประโคนชัย ก็จะให้เพื่อนขับแทนก็เป็นลูกชายเท่าแก่อีกคนหนึ่งครับ มาขับแทน อยู่แค่สามคันแค่นี้แหละครับวิ่งไม่ไกลครับวิ่งใกล้ๆ ไปกลับไม่พอกิโล อาจารย์กบตังไม่ทันกันเลย <laughs> เอาจนได้ครับหน้าดินเอาจนหมดเลย มันจะสู้คนได้ไงเนาะ พลิกแพง ติดยังไงก็ อาจารย์กบดันช่วย ไม่ต้องได้ฝืนเหยียบขนาดไหนครับ แต่เสียเวลาที่แมคโครต้องเดินขึ้นมาดันช่วยเกือบทุกเที่ยวแทบทุกเที่ยวเลยครับ ใกล้จะได้ลงใกล้จะได้ลงชั้นสองแล้วครับ <laughs> ลงชั้นสองมีเฮแน่นอนโอ้ลั่นแน่นอน ถ้าลงชั้นสองได้ก็จะเอาดินดานมาปูทาง ปูหน้าหนาไปเลย ขูดดินทรายออกลึกๆปูทางเปิดหน้าดินมาเยอะๆเลย มาถึงนี่แหละครับ เปิดไม่งั้นวิ่งไม่ได้ขึ้นไม่ได้ อ้าวรอดหรือเปล่า โอ้ เอ็น พี อาร์ แรงอยู่แล้วครับ ไม่ต้องได้ดันตูด ไปสบายแล้วครับ ง่ายๆสบายๆเอาเดี๋ยวผม ไปขับรถใส่ดินก่อนครับ ข้างล่างก็จะเป็นดินดานออกเหลืองๆ น่าจะปูทางได้แน่นดีอยู่ครับดินดาน เสียแจ็คไปดูรถน่าจะเป็นฟูโซ่ มิซูบิชิฟูโซ่ตาหวาน แต่ไม่รู้เครื่องเท่าไรเลยเห็นโพสต์เฟซบุ๊กอยู่ ยังไม่มาเลยครับ ดูที่ชุมพลครับชุมพลบุรี สุรินทร์นี่แหละครับ จะเป็นอู่อะไรเนาะอู่ช่างยาว น่าจะใช่นะถ้าถ้าจำไม่ผิดอู่ช่างยาวครับอยู่ชุมพลบุรีฟูโซ่ก็น่าเล่นครับเพราะว่าราคาไม่ไม่ถือว่าแพง ไม่น่าเกินเจ็ดแสนครับฟูโซ่ เห็นเขาว่าหาอะไรยาก หาไม่ยากหรอกครับ อะไรให้แต่เรามีตังค์ <laughs> ผมไม่เชื่อใครหรอกครับว่าอะไรยากขนาดผมบอกฮีโน่มามีคนแน่นมาว่าออกมาทำไมฮีโน่ หาอะไรยาก ให้แต่เรามีตังค์ครับซื้อได้หมดแหละอะไร <laughs> เอาโอเคครับเดี๋ยวผมจะให้น้องเอิร์ธถ่ายให้ครับเพราะว่าน้องเอิร์ธไม่สามารถขับขึ้นบ่อได้หรอกเพราะว่า ทางมันหนืดครับดินทราย กลัวกระชาก กลัวขับไม่ได้ครับกลัวเพลาข้างด้วยครับ เห็นแต่ว่าฮีโน่อึดๆผมก็กลัวเป็นเหมือนกัน <laughs> เอาโอเคครับเดี๋ยวให้น้องเอิร์ธถ่ายให้ครับต่อไปก็จะเป็นคิตตี้ครับ เดี๋ยวให้น้องเอิร์ธขับไปเทดินแล้วครับ มาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันต่อ วิ่งไม่ไกลครับไม่ได้ออกนอกหมู่บ้านครับก็เลยสามารถให้ขับไปเทดินได้ <laughs> ถ้าวิ่งออกถนนใหญ่ไม่กล้าให้ไปหรอกครับ อีกอย่างยังเป็นเด็กอยู่ใบขับขี่ก็ไม่มีเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา วายเท่าแก่รับผิดชอบอีกยากดูตรงนี้ก็ไม่ค่อยชัดเลยครับเดี๋ยวขยับไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ ดินทรายนี่หมักหนักมากเลยครับมันเปียก มันชื้น รถไถดันก็ดันยากครับ เวลาเก็บงานยังเป็นรอยล้อรถไถอยู่เลย <laughs> ไม่พอครับหน้าดินดินทราย คนสั่งเยอะแยะเลย เหลือแต่ดินดานทีนี้แน่หน้าก็ต้องหาที่ลงดินดานอีกครับ ไม่งั้นไม่เสร็จบอกให้เขา อ๋อ เต็มแล้วครับไปได้ <laughs> ต้องดันช่วยแบบนี้แหละครับถึงจะขึ้นรอด มาแล้วครับไปเทดินมาแล้วครับวิ่งไม่ไกลครับ ออกจากบ่อไป สามร้อยเมตร รถสามคัน อาจารย์กบยังตังไม่ทันเลยครับเพราะว่าวิ่งไกล <laughs> หน้าดินใกล้จะหมดแล้ว ใกล้จะได้ลงไปเอาชั้นล่างแล้วครับ บ่อลูกนี้หามุมถ่ายไม่ค่อยมีเลยครับ มายืนถ่ายตรงนี้ เอาดีกว่า <laughs> จะได้ดูเต็มๆ เห็นอาจารย์กบ ทำงานเต็มๆ อยู่ข้างหน้าบังแต่ต้นไม้ครับ นี่แหละครับ เหลือแค่นี้แหละเหลือจะได้ลงแล้วครับข้างล่างนี่ ดินดาน น้ำออกด้วยครับน้ำออก น้ำซึมมาจากฝั่งนู้นแล้วครับ ออกมา บ่อประมาณประมาณหนึ่งงานครับบ่อบ่อลูกนี้ เป็นบ่อเก่าเป็นสระเก่า เจ้าของเขาสูบน้ำออกได้ประมาณสองอาทิตย์แล้วครับ ดูครับหน้าดินลึกสองเมตร หน้าดินลึกมากเลย โอเคครับ เดี๋ยวลงชั้นล่างยังไงเดี๋ยวจะถ่าย ลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะ บายครับ สวัสดีครับ